พี่อาทำอะไรอ่ะ
นี่ดูก่อน
เด็ดดอกผักบุ้ง
นี่เห็นเปล่าเพลิดเพลินกันอยู่สองคนพี่น้อง
ดอกผักบุ้ง
รู้ยังเนี่ย
นะ
เอาละลูก
เก็บดอกผักบุ้ง
แต่ก็แปลกอะเนาะมันออกเองอะ สวยงามเลย
ไม่สนใจ
สวยงามเอาไปทำอะไรนี่
มึงถือกันดิ
เอาไปทำอะไรครับ โอ้ลมแรงมากเลย ตรงนี้เป็นน้ำนะครับตรงน้ำเป็นน้ำ
ไปนั่นหลอกบอก
มี วัด อันนั้นวัดอะไรนะครับพี่ ถ้าวัดอะไรนะ
อยู่ไม่ได้
วัดนาค
นี่เป็นอะไร
อ๋อวัดนาคครับ
เป็นอะไร
วัดนาคบางปะหัน
เดี๋ยวมันก็เอากลับมันไม่ได้มาอยู่นี่ถาวร
ฝั่งนี้น้ำไม่ท่วมแต่ฝั่งโน้นน้ำท่วม ฝั่งโน้นน้ำ ทำอะไรนะยุ
กูเอาหม้อมาให้มึงดีกว่าไม่มีหม้อใช่ไหม
โอ้โห
คุยกับยูเนี่ย
แดดร้อน
แดดร้อนเนี่ย เห็นไหมเพลิดเพลินยูว่าคุยกับยาย
เพลิน โอ้ที่ปลูก เยอะแยะครับ ฝั่งนี้ปลูกมะพร้าว ตอนนี้ไฟยังไม่เข้าน่าจะ แต่มีน้ำใช้เป็นน้ำประปา มะกรูดมะกรูด อันนี้อะไรสับปะรดหรือเปล่าอันนี้ในสับปะรด กล้วย ต้นอะไรวะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ชะอม พืชผักสวนครัว กะเพรา อยู่บ้านสวน ลมแรงจริงๆลมดีเย็นสบาย อ๋อตรงข้างๆนี้ก็มีบ้านแล้วนะครับเนี่ย มีคนมาปลูกบ้านด้วย <coughs> อันนี้ต้นอะไรวะละมุดน่าจะละมุดนะครับ หรือเปล่าวะ หรือว่ามะกอก ฝั่งนี้น้ำท่วม <laughs> ฝั่งนี้น้ำท่วม ฝนตกไป2 วันน้ำท่วม โอ้ปลูกหลายอย่างเลย ปลูกหลายอย่างเลย ฝรั่ง โอ้ต้นผักบุ้งออก เองนะครับเนี่ย ดูสวยงามเลยอ่ะ